ไปครับ อ้าวทุกคนทุกท่านชูถ้วยรางวัล
ครับผมอากาศร้อนๆอย่างนี้นะฮะตอนนี้บก.ตู่ครับอยู่ที่งานนี้ครับ GPRC นะครับหรือว่า Grandprix Runbike Championship ต้องหันไปมองด้วยนะเพราะว่าเป็นงานที่แบบขาไถสำหรับเด็กๆจัดในเครือ Grand Prix เขานะครับแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศในสนามเนี่ยต้องบอกว่า มีแต่เด็กๆนั่นเลย เดี๋ยวบก.ตู่พาไปชมกันเลยดีกว่าเห็นบอกว่ามีนักแข่งมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ไปครับหนึ่งเดียวเท่านั้นนะฮะ
รุ่นนี้แข่งกัน 4 คันครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันใครจะหลุดไปแล้วดูครับเป็นสายไหมกับก้าวครับโอ้โหผมดูคู่นี้แล้วผมประทับใจมาก
โอ้ตีคู่มาข้างใน
เกิดขึ้นมาแล้วปาดขึ้นมาเป็นน้องสายไหมครับ ก้าวขอตามไล่หวดหน่อย ยังเป็นน้องสายไหมครับแล้วดูทุกโค้งครับไป
เป็นนักแข่งรุ่นเด็กเลยนะฮะ ด้านหลังนี้นะครับที่เห็นก็จะเป็นฟู้ดทรัคนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดกันอยู่เลยนะฮะ
ต่อไปนะครับน้อง นาย
ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยกับหัวหน้าแก๊งหรือว่าผู้จัดกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่าครับผม
ทำไมถึงอยากจัดแข่ง
ก็ พอดีสนใจเห็นก็ตอนแรกก็งงๆมันคืออะไรใช่ไหมแล้วพอดี ลูกน้องมีลูก
อ่า
ที่พนักงานที่ออฟฟิศมีลูกกันเห็นก็ไปแข่งกัน
อ่า
จริงจังอะไรเงี้ยก็เลยถามเขาเป็นไงเขาบอกเอ้ยมันจริงจังมากนะก็เคย ก็เลยดูอยู่บ้างนิดนึงนิดนึงแต่นั้นมันช่วงโควิด
อ๋อ
ก่อนโควิดใช่ไหมก็
แสดงว่านี่คิดมาตั้งนานแล้วดิ
แต่
โควิดนี่ประมาณ 4-5 ปีนะ
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรซีเรียสมากจนกระทั่งเมื่อปลายปีเมื่อปีที่แล้วมี
ครับ
เพื่อนสนิท
ครับ
ลูกเขาแข่งจริงจัง
จริงจังนี่คือจริงจังระดับไหนแบบว่า
ตะเวนแข่งทุกอาทิตย์เลย
ไปถึงต่างประเทศอะไรไหมโอ้โหที่
ไปทั่วประเทศแล้วก็ไปอเมริกาไป เวียดนาม
โอ้โห
ไปหมดอ่ะ
อย่างนั้นเอาจริง
ก็เลยเขาก็มาบิวอยู่ว่า
คือบิวพี่เอก
บิวให้ไปจัดให้หน่อยดิบอกให้กลางปีจัดหน่อยโน่นนี่นี่นั่น
อ่า
ก็ มีข้อแม้อย่างหนึ่งบอกถ้าอยากให้กลางปีจัดอ่ะ มันคงต้องเป็นรายการที่ใหญ่ๆนะงองแงงมาเสียเวลาจัด
รายการเล็กๆไม่เอาอ่ะใช่ไหมกลางปีจัดทั้งที
ก็เลยบอกว่าเอามีรายการไหนที่มันคนไทย รู้จักและแบบ
อ่า
ศรัทธามากสุดไหม เขาบอกมีรายการนี่แหละ RCS ที่ญี่ปุ่น
อ่า
ก็เลยบอกเขาบอกว่า ถ้าไม่ได้ partner กับอันเนี้ยหรือซื้อลิขสิทธิ์หรืออะไรกันไม่ได้เนี่ยก็ไปจัด
อ่า อ๋อ
ก็เลยไปมาก็มีการติดต่อกันคุยไปคุยมาก็ เขาก็ยอมเป็น partner กับเรา
อ่า
นะครับปีนี้ก็มีเข้ามาเนี่ยประธานก็มากรรมการมา5
โอ้ยนี่ก็คือ
คน
เห็นคนญี่ปุ่นมาเยอะมาก
กรรมการ5 คนทีมแข่งเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นมา12 คน
โอ้โห
ไหนอยู่เต็นท์นู้นมา12 คน
ครับ
แล้วก็มีมาจากฮ่องกงมีมาจาก อินโด
อ่า
มีจีนนิดนึง
โอ้โห
แต่แน่นอนมันก็ประมาณวันนี้ก็มา300 entry
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช่สงกรานต์คนไทยก็น่าจะมาได้เยอะกว่านี้อีกแหละ
อ่า
แต่พอดีมันติดสงกรานต์
การไปดีอ่ะ แล้วคิดว่าความคาดหวังอะที่แบบว่าจัดขึ้นมาพี่เอกจะได้อะไรแล้วก็คนที่เข้าร่วมแข่งจะได้อะไร
ตอนนี้เหรอตอนนี้คือ ได้อะไรคืออย่างน้อยคือเราพยายามจะ แยะ ขยายธุรกิจ
อ่า
ของกลางปีทางด้านการจัดอีเวนต์กีฬานะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ของเราอะขยายเป็นเรื่องวิ่งแล้ววิ่งผู้ใหญ่เลยวิ่งมาราธอนเราก็ไป partner กับบริษัทไตรลีก
โอ้
จัดวิ่งอยู่แล้วจัดไอรอนแมนด้วยอะไรเดี๋ยวก็จะมีการจัดทำอยู่แล้วตอนนี้
อันนี้ อ๋อเหรอ
ก็เลยมาสนใจกีฬาเด็กเราก็ดูว่าเอ้ยอันนี้เป็นกีฬาที่มีล้ออยู่ใช่ไหมก็ใช้แผนก GPI Motorsport
อ่า
เป็นผู้จัด ซึ่งก็เพิ่มเติมจากรถยนต์มานะครับมาเป็นไอ้ประเภทนี้ก็ลองดูเผื่ออนาคตจะขยับขยายอะไรไปก็ว่ากันไป
อืม
แต่นี่ก็เป็นอะไรที่น่าลองแล้วก็เห็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับเด็กๆก็น่ารักอยู่แล้วใช่ไหมเราก็อยากก็มาร่วมสนุกกันแล้ว
ครับ เออ
เราก็พยายามเอากฎกติกาของญี่ปุ่นมาช่วยพัฒนาการแข่งขันของเมืองไทยให้มัน ทัดเทียมกัน
เพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์นี่เขามาคุมมาดูแลด้วยตัวเองเลย
ใช่ใช่ใช่มา
โอ้โหอย่างนี้แบบก็ strict เลยแล้วมันจะขาดความเป็นตัวของกลางปีหรือเปล่า
ไม่ก็คือเราถือว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่ง อย่า
อ่ะต่อเมื่อกี้มีคนมาถามพี่เอกโหนี่เห็นราศีเป่งๆนี่มาถาม
นั่นแหละ ก็คือนั่นแหละกลางปีแล้วขยายไปอย่างอื่นนะครับก็เลยจะมีอยากมากีฬาทางเด็กโดยเฉพาะกีฬาที่มีล้อ
อ่า ครับ
นะครับ ก็มาลองเรื่องของเด็กตรงนี้ดูว่าเป็นไงอีกหน่อยอาจจะพัฒนาไปจัด BMX อีกก็ได้อะไรก็ว่ากันไป
อ่าคือไม่มีเครื่องยนต์ก็จัดได้ใช่ไหม
ได้อะไรที่มีล้อเราก็พยายามจะนะครับเพราะเราผมเองก็เกิดเด็กๆก็เล่น
ใช่ไหม
BMX มาอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วก็มาแล้วใช่ไหมก็
สายซิ่งอ่ะ พี่เอกก็สายซิ่ง
มาเด็กๆมันไม่มีขาไถขนาดนี้ใช่ไหม
แล้วคราวนี้คิดว่าไอการลงทุนที่แบบไปซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ย feedback เป็นไงบ้างพี่ตั้งแต่สนามแรกอันนี้คือสนามแรกใช่ไหม แต่ว่าที่มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์เป็นสนาม pre race
อ่ามอเตอร์ เป็น pre-race
อันนี้สนามเก็บคะแนน
อันเนี้ยแข่งจริงแล้วเริ่มเก็บคะแนนมันแค่สนามแรก
ใช่ ช่วยพระราชทาน
เราเห็นอะไรบ้างที่แบบว่า ตามสิ่งที่เราคาดหวังไหม
ก็ ขอขอบคุณเลยขอบคุณ ทีมพ่อแม่แม่
อ่า
หลายท่านนะมี
ผมมาเยอะมาก
เรียกว่าเป็นสมาคม พ่อแม่ที่มาช่วยมาช่วยเป็นกรรมการด้วยนะมาช่วยงานเราด้วยนะ
เป็นกรรมการด้วย
มาช่วยงานเราด้วยแล้วก็ ให้ข้อคิดเห็นให้ ช่วยเราเยอะมากนะครับ
อ่า
มีหลายครอบครัวเลย แล้วก็มีทั้งโค้ช
ดูน่ารักมากพี่
หลายๆโค้ช
อ่า
ที่ร่วมกับเราอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณพวกนี้นะเพราะว่า ก็ไม่มีพวกเขาก็คง เริ่มลำบากเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหม โอ้มาขอบคุณก่อนเลย
ครับ
ค่าสมัครแพงไหมพี่ ราคา
ค่าสมัคร1,200
เอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะ เทียบกับการแต่งรถคันหนึ่งนะเออ
1,200ต่อวัน รถคันหนึ่งอ่ะ
โอ้โหดูไม่ธรรมดา
แพงสุดก็ประมาณ200,000
อ๋อนั่นแหละว่าอยู่เพราะ
ล้อเขาขายกันคู่นึงก็ ถูกสุดผมว่าต้องมี40,000
ฮะ
ตรงเนี้ยขายอยู่ของจีนอ่ะเป็นคาร์บอนอ่ะ 99,000แต่ถ้าแพงสุดเคยได้ยินอ่ะล้อคู่ละ150,000
ฮะ ฮะ แม่เจ้า
นั่นแหละ
เอาจริงอ่ะ
จริงจังมาก
อืม
เพราะว่าเฉลี่ยเด็กอะผมว่าถ้าเด็กเพราะงานเราไม่มี beginner แล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่าจริงจังกันตั้งแต่2
อ่า
ขวบเป็นต้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เขาจะค่อนข้างจะ
อ๋อ
ผมว่าอุปกรณ์อะเฉลี่ยแสนอะ
ครับ
ต่อคัน
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าแบบถ้าคนที่แบบอยากจะมาเริ่มเข้ามาแข่งขันนะพี่
ก็ได้ความจริงอะผมว่า
มันมีไหมมันมีรุ่นแบบ
ความแตกต่างของอุปกรณ์มันแค่น้ำหนักอยู่นิดนึงใช่ไหม
มันแล้วมันมีรุ่นนี้แบบว่ามือใหม่อะไรอย่างนี้ไหม
มีก็รุ่นเด็กคือมาซ้อมได้แล้วก็มีโค้ชอ่ะมันก็มาฝึกฝนก่อนก็ได้แล้ว
คือรุ่นเด็กเลย อ๋อกติการะบุโดยอายุเลย
ใช่ว่าอายุ2 ขวบ2 ขวบครึ่ง3 ขวบ 2 ขวบครึ่ง
ไม่ว่าคุณจะแบบไปเดินสายอะไรยังไงมาใช่ไหมคุณก็อายุเท่าไหร่คุณต้องลงอันนั้นตามมาล็อก
ใช่ใช่
ถ้าคุณอยากจะพัฒนาตามเพื่อนคุณก็ต้องแบบไป training ของคุณเอง
ก
ถูกไหม็ฮะ
มาดูก่อนได้แล้วก็จะมีโค้ชเนี่ยในสนามเนี่ยโค้ชอย่างน้อย10
อืม
คนอยู่ในเนี้ย
อืม
ระดับประเทศและโค้ชประเทศไทยเนี่ยนะบางทีมีเวียดนามมาเรียนถึงประเทศไทยนะ
อ่า ครับ
ฟิลิปปินส์มาเรียนอะไรมาเรียนแล้ว
อืม
แม้แต่โค้ชจีนประเทศไทยก็มีอยู่
ขนลุกเลยพี่แม่ง ขนาดร้อนๆเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ถามไปแล้วว่า ยังไงสำหรับสนามแรกก็ได้คำทำการขอบคุณไปแล้วและคิดว่าถ้าเผื่อว่าจนจบฤดูกาลเนี้ยเราคาดหวังไว้มากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้คือจบฤดูกาลคือทีมงานในส่วนของเราเนี่ยต้องการจะเรียนรู้การทำงาน แล้วก็เรียนรู้หลาย
อ่า
ๆ อย่างให้มากที่สุดที่จะมากได้นะครับ เพื่อพัฒนาปีหน้าปีต่อไป นะปีนี้ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือก็มาเรียนรู้กับพ่อแม่แม่ กับ โซเชียลของสายขาถ่ายนี่แหละ
อ่า
นะครับ แล้วก็ เราก็จะได้พัฒนาพอเรารู้แนวแล้วก็สามารถจะต่อเติมพัฒนาต่อไปได้ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ก็คือเราก็ทำตามระบบญี่ปุ่นแหละเราใช้ระบบเดียวกับเขาอยู่
ครับ ดีนะคือญี่ปุ่นเขาก็เรื่องมาตรฐานความนะ
ใช่ใช่ก็ปลอดภัยด้วยอะไรละเอียดยิบมาก
กติกาอะไรพวกเนี้ย
เพราะว่า
เออ
เรื่องได้เปรียบเสียเปรียบนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูยากเพราะอย่างของจีนกับของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ได้เปรียบเสียเปรียบกันจีนอาจจะเปิด open มากกว่าในการทำอะไรที่มันได้เปรียบมากกว่าแต่ของญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างจะ ไม่ให้มีการได้เปรียบ
อ่าคือเขา strict อยู่แล้วญี่ปุ่นนี่ไม่ได้เลยเรื่องความเสมอภาคเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็นักแข่งไทยหลายๆคนเคยไปแข่งที่จีนแข่งเวียดนามซึ่งมันก็หลากหลายไง
อ่า
เราต้องตีกรอบมาให้เข้าใจจริงๆว่ารายการเรามันเป็นอย่างนี้
โอเคท้ายนี้รบกวนพี่เอกทิ้งท้ายอะไรให้เราได้ขับแม็กหน่อยพี่วันนี้มาเยือนสายสองล้อเหมือนกัน
ครับก็ขอฝาก
ครับ
Rider Club นะเพราะว่าอันนี้เป็นกีฬาเด็กๆสองล้อเหมือนกัน Rider Club ก็แน่นอนก็คือเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่โตหน่อยนะ
อ่าใช่
ที่ใช้มอเตอร์ไซค์
อ่า
เป็นหลักนะครับก็อันนี้ก็เป็นเด็กๆถ้ามีลูกมีหลานก็ลองมาดูเพราะว่าถ้าผมมีลูกก็ผมชอบเรื่องรถผมก็คงให้แข่งอย่างนี้ไปด้วยเหมือนกันแหละ
อ่า ใช่เมื่อวานก็เอากติกาลงเพจไปแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยมีใครมีลูกมีหลานก็มาลงนะมีอีกหลายสนามเลย
เนี่ยเดี๋ยวดูตอนเขาเข้าโค้งเห็นไหมเข่าจะเช็ดพื้นอยู่แล้วเห็นไหมล่ะ
โอ้ ใช่เอียงแบบ
ยางก็ต้องเกาะนะยางก็ต้อง ดูดิ การวางเท้าเขาเหมือนเข้าโค้งมอไซค์นะ
อ่า
นะ
เออเนอะใช่ใช่ใช่จริงด้วย
เห็นป่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
เห็นไหม เนี่ย
เอาพี่ประมาณนั้นก่อนเดี๋ยวขอเดินเที่ยวงานขอบคุณมากพี่
โอเค ครับสวัสดีครับ
ครับเขาบอกว่าเป็นญี่ปุ่นทำเหรอ
ใช่ค่ะของญี่ปุ่นทำกับเขาไม่ทำตลาดค่ะเขาทำที่ราคาแบบนี้กับแบบนี้เราไม่มีรุ่นใหม่เยอะ
อ๋อ โอเคมีอยู่รุ่นเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะรุ่นเดียว
โอ้สีสันสวยมากเลยนะครับร้านนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปนะฮะ ยังไงร้านมินิไรเดอร์ ร้านนี้นะครับก็ ไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้เดี๋ยวกลับมา ด้วยความที่ เป็นแบบเด็กนะครับก็มีเรื่องรูปนะครับอันนี้รูปสามารถมาซื้อที่นี่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมรูปทั้งงานที่ถ่ายกันครับ
อ่ะยังไง
ก็ สามารถแบบว่ามา
สแกน QR
สแกน QR วันที่ 13 ครับผมก็เหมาเลย2 วัน
โอ้โหนี่คือใครมาไม่ต้องกลัวไม่มีรูปนะ
มีแน่นอนครับผม
จัด โหแล้วมีจัดทรงฝัดไฟด้วยนะมาถ่ายได้ แน่นอนจริงครับ จะมีรูปสวยๆกลับบ้านไปทุกคนแน่นอนครับแล้วก็ด้วยความที่แบบเป็นงานของเด็กนะครับก็จะมีในเรื่องของการระบายสีแล้วก็ของเล่นนะฮะ อีกงานนี้นะฮะก็โกแก่ก็มามันทุกเม็ด <laughs> แล้วก็ที่สำคัญครับ B-Quik ครับ ก็คือเป็นสปอนเซอร์ของงานนี้นะครับที่เข้ามาโลโก้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ
และเด็กๆคนไหนนะคะยังไม่ได้เสื้อนักปั่นนะจ๊ะมารับได้ที่
เพื่อนนักปั่นด้วย
B-Quik ของเราตรงนี้เลย